ในนามตัวแทนของบริษัทปลวกแดงที่ พี่สมาได้จัดอบรมในวันนี้ อาจารย์สมปองได้มาอบรม เกี่ยวกับการขับรถในเชิงเทคนิคและหลักสูตรความปลอดภัย น้องๆก็ได้ความรู้ กัน เรียกว่า ทุกคนน่าจะเข้าใจ ในหลักสูตรที่อาจารย์สมปองได้
ผมส่ง
มาสอน
หมอแอบไปตาว่าเหมือน
เท่าที่ผ่านมาผมว่าในส่วนตัวของผมเนี่ย ทำให้ผม มีสติในการขับรถแล้วก็ ขับรถได้ดีในเชิงบวก พูดหมายถึงเพิ่มเติมในทัศนคติ ดีขึ้น เรื่อยๆครับเท่าที่อบรมมา 4-5 ปีที่อาจารย์สมปองได้สอนมา
หลักสูตรอะไร
ทั้งนี้ก็
หลักสูตรอะไร
ขอขอบคุณทีมงานของพี่สมา หน่วยงาน CSR แล้วก็อาจารย์สมปอง
เครื่องดื่ม
ที่ได้จัดอบรมให้กับน้องๆทำให้ เกิดความปลอดภัยในการขับขี่ ทุกๆปี ครับผม ผมขอขอบคุณครับในนามตัวแทนของบริษัทปลวกแดงครับผมขอบคุณครับ